ต้องวอร์ม เครื่องมือก่อน 115 นิ้วปอนด์
ผ่าน ใหญ่ ประมาณ6 กิโล
แก๊กเดียวพอ
500 บริการ
โอเค 4 หัว ก็ ลูกค้ามาเปลี่ยนหัวเทียน นะฮะ NGK Laser Iridium นะครับ ZX10R นะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นคอยจุดระเบิดนะครับ ก็เราก็จะทำความสะอาดนะฮะทำความสะอาดง่ายๆครับนี่ฮะ ทิชชู่เปียกนะครับ ทำความสะอาด แล้วเดี๋ยวเราเอามาเป่าลมให้แห้ง นะครับ พวกคราบเคลือบอะไรเนี่ยเอาออกให้หมด นะฮะ ทิชชู่เปียกใช้ดีครับ ง่ายๆหาได้ง่ายๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นคราบเห็นอะไรไหมเราเช็ด ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ในคู่มือเขามีบอกไว้นะให้เราเนี่ยทาจาระบีบางๆ นะครับ ที่คอยหัวเทียนเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ง่ายต่อการใส่นะครับ และก็ข้อสำคัญคือป้องกันการเป็นสนิมครับ บางๆนะฮะไม่ต้องหนา จะออกมาเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะ ใส่สูบ3เหมือนก็ได้ ใช้มือกดไปครับ เข้าง่าย